โอ้ โอ้ขอโทษนะครับเกือบปิดไปแล้วเนี่ย ใช่แล้วนะครับผมเราจะมารีวิว ตัวที่กากที่สุดในโลกนะครับ โอ้ยอะไรอีกแล้วเอ้ยคืออัดวันเดียวกับไอคลิปที่แล้วนะครับคลิปอะไรนะ คลิปอ่ะอิคิร่างโฮโร่นะครับผมอิคิร่างโฮโร่และเราก็ได้ทำการอีโวเป็น dark นะครับคือมีคอนเทนต์ให้ทำอีกเยอะแยะตาแปะไก่จนผมไม่รู้ว่าไฟล์ผมจะรับไหวแบบใจเกเรรับไหวไหมนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องเกเรอยู่นั่นแหละไม่รู้เป็นอะไรของฉัน ท่านผู้ชมเข้ามาสิ <laughs> พวกนายกำลังจะโดนใจเกเรแล้วสิเนอะ เอาล่ะ ขั้นแรก นะครับผมโอ้ยแล้วเสียงนี่ก็คือหยุดได้ไหม หยุดได้ไหมหยุดได้ไหมเสียงคือหยุดได้ไหมอ่ะไม่เห็นเข้าใจแล้วทำไมต้องมีเสียงตึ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 งอะไรก็ไม่รู้ เอาละอัพขั้นแรกนะครับโอ้ damage อ่าลืม โอ้ เปิดเปิดเสียงอยู่ อ๋อลืมไปนะว่า ลืมเปิด sound effect นะครับลืมเปิด sound เปิด sound effect มันก็ไม่ทางกันเลยนี่หว่า เอาเปิดครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วนะครึ่งหนึ่งแล้วนะ จะต้องให้เห็นอะไรนิดนึงอะนะเพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะ โคตร ว่างเปล่า โคตร เสียงมันจะชิงชิงชิง มาฟังอีกทีนึงนะ เสียงมันก็ว้าไปตีอ่ะแต่มันคือไม่มันไม่ได้ว้าตีนะแบบปึ้งปึ้งสงสัยช่วงนั้นแอนิเมชันมันกากไปนิดนึงนะ ผมจะอัปเกรดตัวนี้หกร้อยห้าสิบก่อนขั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะมันจะสามารถตีตัวอ่าตัวไอ้ กิ๊กก้อยนี่ขั้นอัปเกรดหนึ่งได้นะครับใช่เลยตัว ตัว Power Ranger มัน มัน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  อีกายตึงตึง มีอัปเกรดสามขั้น โคตรรู้สึกแบบ ภาคภูมิใจมากเลยครับ โคตรแย่เลยสิเว้ย สาสิมันโจมตีได้แค่ตีละตัวนะครับโจมตีได้แค่ทีละตัวจริงๆนี่แหละเป็นสาเหตุที่ผมต้องทำอย่างนี้ อัพลาดไปเลย เพราะอย่างนั้นมันก็ โดนพี่คาวของเราจัดการได้อยู่แล้วนะครับพี่คาวร่างใจไม่เกเรนะครับผมเพราะเดี๋ยวเกเรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโดนไป ไม่ใช่ละ อันต่อมาเป็นขั้นที่กากที่สุดแล้วก็อีกขั้นหนึ่งคือขั้นสุดท้าย สมควรกับการอัพมาหรือเปล่าเนี่ย ฮะทำไมไม่ตายอ่ะอ๋อมันลืมไป Flying Legend Combo ผมหวังว่ามันจะเป็น เอ โอ อี รอบตัวถ้าไม่ใช่ เอ โอ อี รอบตัว ก็ขอให้เป็น เป็นทรงกรวยหรือว่าเป็นแบบทรงวงกลมขอสามอย่างนั้นขอแค่ว่าอย่า อย่าเป็นแบบนี้แบบอย่าเป็นแบบนี้ไม่ไม่เอาครับไม่เอาอย่างนี้ ไม่งั้นพิกกี้ผมจะไปต่อยหน้าคุณในชีวิตจริงไม่ใช่แล้วก็เกินไป ไม่เดี๋ยวพิกกี้จะใจ ไม่ถึง เกือบเกือบไปแล้วนะ ฮะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ฮะ มินาโตะลอยได้เหรอ นี่แกบ้าไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไปขายตัวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันอีกห้าร้อยอีกรอบ คือเมื่อกี้มันมันคืออะไร มินาโตะหายตัวได้ นั่นไปต้องเป็นแบบคาถาแยกเงาของโลอ่าคาอะไร อะไรนะจำไม่ได้แล้วค่ะค่ะ รุ่นคาคังงิ รุ่นที่แบบรุ่นที่ห้าหรือสี่สักอย่างนึงอ่ะ เออมันเป็นอย่างนี้ดิ โอเค มันไม่โจมตี เอ โอ อี ครับโจมตีทีละตัว โคตรแย่ กรวยก็ไม่มีด้วยนะ โคตรกากแถมเอฟเฟกต์โคตร แย่ แย่สุดๆอ่ะมันมันไม่ใช่มินาโตะอ่ะเออมันไม่ใช่มินาโตะอ่ะ มันไม่ใช่มินาโตะแล้วอย่างเงี้ย มันไม่ใช่มิโตะชัดชัดมันคือมินาโตะเวอร์ชั่นคาถาแยกเงาพันหายตัว ฮะ เนี่ยมันคือ คือเอฟเฟกต์มัน bug หรือมันคือยังไงผมไม่รู้ ที่รู้คือมิกาโตะร่างนี้ไม่สมควรเลยที่จะเป็นห้าดาวแม้แต่จะคิด ไม่สมควรเลยแต่หกดาวผมยังผมผมก็ นั่นก็น่าจะสมควรเลยแต่ ห้าดาวโคตรกระจอกเลย ดีนะที่ผมไม่ต้องมาสุ่มหลายรอบอะ ส่วนไอ้เจ้าโบรูโตะนี้คือผมสุ่มเพราะมันมันมาพร้อมกับมิกาโตะนะครับมิกาโตะหรือว่า พ่อ ปู่ของมันนั่นเองนะครับเพราะว่านารุตะเป็นอ่ะ มาคาถาหายตัวพันล่าง คาถาหายตัวพันล่าง คาถาหายตัวพันล่างถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเห็นจริงๆนี่ก็ไปหาเอาเองนะเพราะ โคตรแย่ในเกมนี้ นี่แค่บางอาจทำอะไรกับนารุตะของฉัน ซาซิ ซาซิ ซาซิแก๊งซาซิเนี่ยแก๊งซาซิซาซิ suspect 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 เตเตเตดีดาคูชิบาสเต กาลิกาลิกาเจเกเลอาริงโต ใจเกราซัน ดิโอโซ จารุดิโอ จุทโร ดิโอใจเกไม่เลแล้วเว้ย เอ อามุชามุยชามุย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 มุยขามุยมุยขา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 มุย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  ขามุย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 มุย แบบคาถาเจียเงาพันล่าง ซาซื่อซาซื่อ เขาเรียกว่าซาซื่อนะครับซาซื่อ คาถาแยกเงาพันเรื่อง นี่คาถาแยกเงาพันล่างพันล่างที่ไหนล่ะโอ้โหคาถา อ่าคาถาแยกเงาพันล่างสี่ล่างออกมาจัดการเกไม่เลเลยเว้ย หยุดพูดคำ ได้แล้ว <coughs> Flying Legit Combo นี่คืออะไร ผมไม่เห็นเข้าใจเลย นี่มันเป็นแค่เนี้ย เนี่ย มันคือบ้าไหมผมยังไม่รู้เลย ไอไอซี่โครงกระดูก แกรู้จักไอ้นี่ไหมอะ โอ้ยฉันรู้ ฉันไม่รู้จักอะนะ ฉันรู้จักแต่ ซาสึเกะ อ้าวโคตรแย่เลย สงสัยต้องไปถามอินารูตะนั่นเอง ผมเกลียด ไม่มีอะไรครับผม เมื่อกี้นารูโตะก็แค่พูดมาเฉยๆ แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ คาถาแยกเงาพันล่างจริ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 ง อะไรผมไม่ใช่ร่างสมบูรณ์ครับทำงานฉันจะสวยขึ้นมาเป็นร่างสมบูรณ์ไม่นะครับผม โอ้คือแบบอะไรวะเนี่ย มันคือตัวอะไร วะท่า ไม่สมควรที่จะรีวิวด้วยซ้ำนะครับ คือ คือผมก็แปลกใจตั้งแต่ damage แล้วแหละว่าสามห้าเลยเหรอ อัพตั้งเยอะมันก็เหมือนกับดีโออะแต่แค่ดีโอมีสี่ขั้นไอตัวนี้มีสามขั้น เพราะว่าไอตัว Mikato นี่จะเก่งกว่าดีโอ ห้าดาวไหมเออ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 ไม่เก่งนะคะไม่เก่งเลย มันก็คือเรื่องจริงนั่นแหละไม่เก่งเลย น่าจะไปทำเป็นมีมเนี่ยครับกองทัพห้าร่าง กอง กองทัพมินาโตะนะครับ ที่ดูคือ ขายตัวนี้ก่อนกองทัพมินาโตะ นี่เอาเอาถ่ายแล้วยังถ่ายไหมถ่ายไหมกัปตันถ่ายไหมกัปตัน ถ่ายไหมกัปตันถ้าเกิดถ่ายก็ถ่ายเก็บไปเลยนะ อีอีโอเค เสร็จแล้วนะ อ๋อแกจะเสร็จแล้ว มินิโบสุดเกเร น่าจะไม่น่าจะโดนมันตบนะ เออเออ พวกนาย ใช้ร่างคือถ้าเกิดเป็นจริงถ้าเกิดผมนอนแบบนอนอยู่นะครับผมจะคิดว่าโอ้โห damage มันเยอะกว่าดีโอมันมันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะกว่าดีโอมันก็เท่าๆกันแหละคือแบบสองร้อยสี่ห้าหกเจ็ดสองอะไรสักอย่างนึงอะมันคิดอย่างนั้นนะคะแต่พอเห็นปั๊บ โอ้ โคตรกระจอก เลยมาอีโวกัน มาดูสิว่าเจ้า มินาโตะล้างหกดาวสุดใจเกเรนั้นจะเป็นยังไง ก็ไปที่นี่ และกดไปที่ อย่างแรกเองออกก่อนคนแรกเลย แล้วมาอีโวกัน ซาสึ เมื่อกี้เผลอกดไปก่อนไม่เป็นไรนะ อันนี้คือซารุโตะเวอร์ชัน Beast Clock นะครับอันนี้คือ มินาโตะ ซึ่ง damage มันก็เยอะมานิดนึงนะสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วนะครับ บ๊ายบาย